บยินมาจังสี่ตั้งแต่กี้แมงมีนั่นเป็นเสี่ยวกับดิ้ง ไล่อาศัยเพิ่งเพียงกันมาแต่ก่อนไปหากินคนบ่หน้าที่ไผมัน แนวกินบ่คือกันแล้วแต่หาไรเลี้ยงนั่นกินหมากไม้แมงมีหาตอมหลอกไม้ของหอมผักเผ็ดของแมงมีไปหาตอมพังดีผู้สาวดอนเว้นเพิ่นมาเลย แม่นสิหอมสิเหม็นก็ตอมไปบ่เลือกแม่ป่าใหญ่น่ะเพิ่นแห่งตอมดีเมื่อนั้นเขาเลยตีดีมาอยู่ป่าขึ้นเขาปล่อยเขาลาปันปอนแห่งหลายพะนะ ขึ้นอยู่ไปต้องตายบ่ยังแท้ๆเลยมาพอสั่งแม่ตัวดึงพวมม่านแม่งนี้ก็เลยพอจัดการบินเขาไปใส่ สร้างตัวนั้นก็ของใหญ่เอาสาพาโล มันก็ใหญ่สมมันก็ใหญ่สมโตของมันนะท่านแม่งมีตัวเท่าให้สั่งตัวเท่าบ้านเฮ็ดเฮ็ดจังไรก็บ่ย่านยืนอยู่รู้หลายแม่งมีสิตายอ่อนซ่อนขนาดว่าซั่น เลยไปบอกเสี่ยวได้ยามนั้นรีบกำลังออกเที่ยวว่าเสี่ยวเอ้ยเสี่ยวเฮาไปพอสั่งใหญ่ตัวดึงพวมม่านเพิ่นว่าเลย แม่งมีก็เลยอัน ตัวดึงพวกม่านของใหญ่ขนาดใหญ่ก็ใหญ่อุบาทเฮาบ่เคยเห็นเพิ่นว่า แต่แต่เช้าจนเพลก็บ่ห่มบ่หอบจะเลี้ยงนึกสอบมวนอกมวนใจให้ตัวพาเฮาไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ว่าซั่น ทั้งฟังถามจำจี้ทั้งหอกทั้งเก่าทั้งยิบเม่นยิบเฮากอกกอกแกกแกกแม่งมีเพิ่นแหงบ่ซอกแซกเทียบไตไปมาเพิ่นว่า ทอกกะโลกตากยาทั้งต้นทั้งตรงดิ้นเต้นลงยมกลคนพึ่งคนน้ำผักจนหยึงหน้าคำหาเมียวอย่าว่าหลายเสียวกูแหงใจแข็งเพิ่นว่า มึงอย่าว่าหลายเสียวกูแหงใจแข็งเพิ่นว่าเนี่ย แม่นมาน้อยน้อยตัวสง่าแสลงไปสาวีวีไปน้ำกดแมงมีแลนยังบ่ทัน แลนจันมาหูสั้นหางหลอบที่ดีไปหอแล้วแมงมีบอกว่าเบาๆสั่งสิตื่นพวกเขาคอยเดี๋ยวคอยจอบ เนี่ยก็ขั้นก็หมอบย่านตั้งแต่บ่เห็นหีย่านแต่สั่งและนี้สิบ่เห็นของใหญ่ไปเห็นของสั่งใหญ่ลงกอกบ่แท่งนี่ บ่จักส่องจักแย่งข้างนั่นข้างนี้ยืนสองขาที่ดีกางกบปันคนเป็นที่หักขี้หนเกาหัวเกางอนมาซั่น ของนั่นแข็งบ่อ่อนกำจอปันยัง แม่งมีรับฟังนี่บ่ยุ่งบ่เกี่ยวมีแต่เอาดเที่ยวสอบแนวไหน ยังต่อไปว่าเฮาคิดย่านสั่งยินเลยตานเมาต่อขันหาเป็นพวกเจ้าปรึกษากันยังหานี่คือจังอยู่กับที่ก็บ่เห็นไปไสว่า ไอ้เจ้าเลี้ยงต่อไปพร้อมทั้งขอโทษขออย่าไม่สั่งอย่าเลยโกรธปล่อยลาลาบี้เพิ่นว่าว่าข่อยอ่อนสอนหีมันใหญ่ขนาดมันงามขนาดข่อยขออนุญาตขึ้นจับขึ้นคำจังว่าขอท่านทำสิไรหรือบ่ สร้างก็เลยบ่ต่อเลยความสงสารมา ข้าพเจ้าต้องการเก่าเทววะ เรียกไอ้เจ้าเรียกไรถ้าเห็นเห็นสร้างใจดีเต้นขึ้นไปทันทีลูกคำต่ำมาคำจังไดก็บ่คักบ่จักจูบจักลูบจักลมบ่จักจกจักงมหอยบาดพันธาไป กะบ่คักคือว่าถึงมุกถึงใจเกือบสิเลือบังใจเต้นล้อเต้นล่องมือหนึ่งจับหางจองมือหนึ่งกำหำมาซั่น สร้างก็เลยบ่ลำมาคักเดียวบ่ว่าซั่นเลี้ยงก็เลยบ่ต่อให้ลองมึงในเทมันจังสิคักเพิ่นว่า สร้างมาเอาเต็มมากบ่ต้องมาถามบ่ต้องย่านต้องคำเก่งใจคอยหลอกยิ่งก็โกยขึ้นตอกจนมาหูตีขึ้นมาซั่น แนวมันไก่ความจริงเอาสาบักใหญ่พ่อประนามสั่งไฟเขียดน้อยง่อยตนพ่อเป็นกบง่อยโพดหมดน้อยง่อยคือสร้างมันอยู่ซื่อๆเลี้ยงนั่นพ่อตายว่าซั่น จนมัดเดียวมัดไล่ก็ยังมาว่าท่านคักย่าแม่สั่งที่รักขอเขาวัดแอวเพิ่นว่า สั่งบ่ขืนจังแนวแล้วแต่แล้วแต่เลี้ยงก็เอาแอวแย่เขาโลดทันทีเพิ่นว่า วอดกลางโตพ่อเลี้ยงก็ยังซ้ำทางต่อหอดข้อหอยเลยบ่สั่งว่าเอาเลยไปสั่ง สร้างนั้นอยู่เสยๆบ่หอดบ่ใหม่แล้วบ่ซ้ำหมดไตบ่เจ้าบ่ซ่าไอ้ไอ้เจ้าเลี้ยงตัณหาบากกรรมหำโหดเฮ็ดจังไรสั่งก็บ่มีกฎ ในมกในใจมีตะลันเข้าไปบ่หยุดบ่หย่อนตีนกับมือกับปอนเขาแล้วนำกันพุ่น ยังแต่หัวของมันติงอยู่บอกแวกยิงแขวอยู่แกกแสกตาตีเพ่นแม่นพอแรงงอกในแหนซองผลซองพีมาสั่น บ่แม่งมีก็ได้แต่หัวขวนไอ้จะเลี้ยงจอมกวนกันยังมาว่าท่านคักย่าไปสั่งที่รักขอเขาวัดแอวว่าสั่น สั่งบ่ขืนจังแล้วแล้วแต่แล้วแต่เลี้ยงเก่าแอวแย่เขาหลดท่านที่หอดกลางโตพ่อเลี้ยงก็ยังทำทางต่อว่าสั่น หอดข้อห้อยเลยบ่สั่งมาเอาเลยว่าสั่น สั่งนั้นอยู่เสยๆบ่หอนบ่ไหมหรือบ่ซ้ำมดไตบ่เจ้าบ่ซ่า เลี้ยงตัณหาบากกรรมหำโหดไอ้จะเลี้ยงตัณหาบากกรรมหำโหดเฮ็ดจังไดสั่งก็บ่มีโกรธใดหมกใดใจมีตะลันเข้าไปบ่หยุดบ่หย่อนว่าซั่น กินกับเมื่อกับปอนเขาแล้วนำกัน ยังแต่หัวของมันติงอยู่วอกแวกยิงเขียวอยู่แกกเสียงตาตาตีเพชรแม่นพ่อเลยงอกเลยเห็นซองผลซองพี หมอแม่งมีก็ได้แต่หัวขวนไอ้จะเลี้ยงจอมจอมกวนก็ยังบ่ว่าท่านคักย่าไม่สั่งที่รักขอเขาวัดโตไว้คือสิริปะทอขอเขาวังแน่เพิ่นว่า สั่งก็บ่แล้วแต่ตามมุกตามใจนี่ก็หมุนเข้าไปแล้วบ่สั่งหอดเสียว มุดเข้าไปแล้วบ่สั่งหอดเสียวบนไป บนไปตามหูเหี่ยวจักว่าไปไสจักว่าไปทางไหนยังก็มีจีรีปล่อยให้หมอไม่มีห้องอยู่ไหว้ไหว้ว่าซั่น ทั้งฟังย่านเสียตายทั้งห้องทั้งถาทั้งเอิ้นทั้งถาหรือมึงเลิกตายหาแล้วบ่เสียวกูเพิ่นว่า จักมึงหมุนมึงหมูเข้าไปยังหลอกหึงพะไดมึงสิออกหรือว่ามึงตายคันมึงตายอยู่ไหนก็ให้มึงส่งกินนี่แหล้วเสียวเอ้ยว่าซั่น กูสิไล่เผาปินเพื่อบอกท่อลานี่เพิ่นว่า ว่ามึงตายย้อนหีสร้างอยู่ในป่าส่วนมาพันผู้สาแล้วโอ้อังเต็มที่ออกบ่ได้อีหลีสร้างมันหยุ่มลัดมาซั่น ยังก็อัตคัดลงถีบลงแหลนเข้าไปแล้วแล้วบ่เป่าบ่แปนคือหลงคือป่าแล้วบ่ดีบ่หอยนอนอยู่ไล่เดียวว่า บ่เลยงอกเลยเดียวหูตาหน้าเมิดหันใจกระหากผืดหนาวสั่นเบิดโตไป ลงทั้งกับทั้งโอสถตายจากเสียไว้เลยตกมาหอดทุกเหี่ยวเปียกเปียกเสียที่ก็บ่อ่อนสั่นนี้สร้างไง บัดนี้สร้างทองไข่ปวดเยียวยามแรงมาซะ มันก็เวงวัดแห้งเสียงหลังจวกจากไอ้เจ้าลิงขี้กากันจังเลยออกมาลำพอเบิดผลตัวว่าบัวเปียกอ่อนยอดไป เกือบสิว่าตลอดนาลาตาขาวออกมาแล้วก็หาวตูสันลินลินแล้วบ่หาวบ่ซื้อน้ำเสียวน้ำเหย แม่งมีว่าเป็นจังไรเว้ยครับบ่มวนมอว่าซั่นยังมาลังก็สอบว่าสิเฮ็ดให้ถึงใจ อ้ายจะเลี้ยงต่อไปด้วยความขมขื่นเสียวเอ้ยเสียวเขาเป็นเหี่ยวมื้ออื่นแล้วบอกว่าเฮาตายว่าซั่น ยาสุธรรมเฮาหลายเศร้าแลมิดแน่สอนสั่งแม่ได้ยินเขาโศกกันก็เลยงวกเลยหันมาถามมาไทยว่าซั่น เป็นจังไรของแย่คักบ่รอสู่ว่าซั่นคือจังมันตะกูวัดมีเบิดมือเท่าคำว่าซั่น คำมันนี้ก็หากนำเอาอีกสาตีก็สิไลพาหนีไปลงไปเล่า อ้ายจะเรียกนางเศร้าเกิบงามลาบย่อม ตอดเงาปันกับปอมหำแขนจอกอตอบบ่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 เศร้าแล้วกูหนาวเพิ่นว่า ถ้ามันยิ่งสีสร้าง
<chuckles>